รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยซีมาครีม
เดินให้ไวๆหน่อยได้ไหมแก
โอ้โห ทำไมเรียกพี่จิกขนาดนั้นปะโถเฮ้ยบอกแล้วออกมาข้างนอกอย่าเรียกคำว่าไอ้แก เรียกคนกดมานานสิ
แกก็แกงุ่มง่าม ทำอะไรก็ชักช้า เคยบ้างไหมกลางคืนน่ะเคยตื่นมาทำอะไรให้ฉันกระชุ่มกระชวยบ้างหรือเปล่า
ไม่สบายอ่ะ
เอะอะก็ไม่สบายไม่สบายไปดีกว่า
เดี๋ยวไก่จะไปไหนอ่ะ
จะไปซื้อน้ำยาเพราะที่บ้านน่ะไม่มีน้ำยา
โอ้โหไก่รอพี่ด้วยพี่ไปด้วย
ลุง ลุงครับ
อะไรไอ้ฟู
นี่ ผมเห็นใจลุงนะครับลุง ผู้ชายเราอะนะ ลุงถ้าเหลือแต่ขนมจีนแล้วก็ มันไม่อร่อยหรอกครับลุง
ใช่นี่ก็มันไปซื้อน้ำยาอยู่เห็นไหมล่ะมายุ่งอะไรวะ
นี่ลุง ผมมียาชูกำลัง สูตรของพ่อผมเลยนะลุง กินแล้วเนี่ย ดึงดังปึงปังเหมือนม้าขนองศึกเลยครับลุง
เฮ้ย จริงไอ้ฟู ไหนเขาดูดิ
รับรองลุง เมียลุงพอใจแน่
ไม่ลองไม่รู้เว้ย
สนับสนุนโดยกาแฟพลอยใสคอลลาเจน
สวัสดีปีใหม่คร
สวัสดีปีใหัม่ค่ะ
บปีใหม่ปีนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีเงินมีทองอะไรที่ใหม่ๆนะฮะก็ขอให้เข้ามาในชีวิตลาภยศเงินทองสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะครับ อะไรที่มันผ่านไปไม่ดีไม่ดีในปีเก่าๆทิ้งให้มันลอยตามน้ำไปให้หมดเลย นะครับ
ค่ะปีใหม่ๆแล้วขอให้มีแต่สิ่งใหม่ๆแต่ต้องเป็นสิ่งดีๆนะคะเข้ามาในชีวิตมันไปไหนเหรอ
อ๋อออกไปข้างนอก
เดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ได้เบี้ยวข้างนี้มันเบี้ยวอีกข้างนะฉันจำได้
อ๋ออุ้ย
ไม่ทันแล้วแหละนางส้มแป้น
คือคุณนายคือ แม่ฉันป่วยหนักนะจ๊ะ
อีละมุดเล่นไปแล้ว
คืออ๋อ แม่ฉันตายเลยอะจ๊ะ
อ๋อละมุดก็เล่นไปแล้วเหมือนกัน
มันเล่นไปทุกแม่แล้วเหรอ
มันเล่นไปทุกแม่แล้ว
อุ๊ย แล้วเหลือแม่อะไรบ้างวะ
แม่เบี้ยที่ฉกตาแกไงนี่
คือ โถคุณนายจ๋า คุณนายก็มาทวงทุกวันเลยอะมาทวงเนี่ย แล้วฉันเคยเบี้ยวไหม
เคย
แล้วเวลาคุณนายมาทวงอะฉันเคยจ่ายช้าไหม
เคย
ก็ช้าตลอดแล้วคุณนายมาทวงตลอดเนี่ยเคยได้เงินจากฉันไหม
ไม่เคย
เอายังไม่ชินอีกเหรอ
เดี๋ยวนะไอ้ตับเนี่ยเฮียตองก็เล่นไปแล้วนะ
อ้าว
เล่นไปแล้ว
เหรอ นี่คุณนายฉันไม่เล่นละครหรอกคุณนายแล้วก็ได้ฉันจะบอกอะไรให้นะจริงๆแล้วฉันเนี่ย เตรียมเงินไว้จ่ายค่าเช่าแผงคุณนายแล้ว
เอาก็ดีนะมา
แต่เมื่อวานเนี้ยฉันต้องเอาเงินไปจ่ายค่าเช่าบ้านทีนี้ก็เลยหมดตูดเลย
แกก็เช่าบ้านฉันอยู่เนี่ยนะไหนล่ะเงินค่าเช่าบ้านยังไม่เห็นสักบาทเลยฮะแหม
อ้าว โอ๊ยเอาลืมนึกไป
นางนี่นางนี่
คือ
อย่ามาตลบตะแลง
พอดีเลยงั้นพอดีเลย
อะไร
ค่าเช่าบ้านกับค่าแผงผัดรวมกันเท่าไหร่
สองอย่าง 6,500
6,500
จ่ายมา
จะไปเอาที่ไหนวะเนี่ย เฮียตอง
เฮียอะไร
เฮียจ๋าเฮียบอกว่าเฮียรักฉัน
เอาแน่นอน
เฮียเห็นฉันแล้วมีอารมณ์มีความสุข
ถูกต้อง
ฉันค้างค่าเช่า คุณนายเขาเนี่ย 6,000
6,000
เฮียตองช่วยจ่ายให้ฉันนะ
6,000แผงมันแค่1,500เองทำไมต้อง6,000
ค่าเช่าบ้านอีกรวมกันเป็น 6,000
ค่าเช่าบ้านอีก
ใช่นะเฮียนะ
หัวใจให้ไล่แน่นอน
น่ารักที่สุดนะ
แต่ลือต้องเป็นเมีย
นี่ ไอ้ยกเลิกเป็นเมียไว้ก่อนได้ไหมไอ้เฮียช่วยฉันก่อนจ่ายตังค์ก่อนได้เปล่า
ทำไมเล่า
แล้วเป็นเมียไม่เอาได้ไหมอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราสองคนตัดขากัน
แช่ ไอ้เฮียตัง
เฮ้ยไอ้เป้ไอ้เสงไม่มีตังค์จ่ายรู้ใช่ไหมว่าต้องทำยังไงจัดการ
ครับ ครับ
เลือกเก็บ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ย
ไว้ฉันขายของนะเอาไว้ฉันขายของ
ทำอะไร เฮ้ยทำอะไรวะเฮ้ย
ไป
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอะ
ไปก่อน
ไอ้บัดซบมายุ่งอะไรเนี่ยฮะ
เฮ้ยนี่ลูกชายฉันแกทำอะไรลูกฉันเลยนะ
ดูจากอาการแล้วมันไม่น่าจะเป็นความรักของแม่ที่มีต่อลูกนะ
แม่มีต่อลูกเด็กๆฉันอุ้มมันได้โตมามันก็อุ้มฉันได้
กูจีบเท่าไหร่มึงไม่เคยใจดีกู
นี่ลูกฉัน
แต่ลูกในไส้สิหรือไปกอกอะไรแบบนี้นมต้องไปลงหัวมันอ่ะ
ฉันเลี้ยงของฉันมาเฮียไม่ช่วยฉันเยอะกลับแผงไปเลย วันนี้ลูก คุณนายนี่ลูกฉันเองจ้าอย่าทำให้ลูกฉันเลยนะ
เดี๋ยวนางส้มแกลงมายืนแป๊บดิลูกคุณจริงๆเหรอวะ
ลูกฉันยืนข้างล่างเหรอ
โอ้โหห่างกันลิบลับด้วยอะ แต่ไม่เป็นไรแล้วขึ้นมาขึ้นมา ลูกแท้ๆเลยเหรอ
จ้าลูกฉันเองจ้า
โอ้โหตายมันคลอดลูกคนนี้มามันไม่ต้องไปยกเครื่องใหม่หมดเลยเหรอวะ
ตอนเล็กๆมันก็ตัวน้อยมันกินนมเก่ง
ไอ้คนนี้หรือเปล่าที่แกเคยพูดว่าเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดน่ะ
คนนี้เลยจ้ะคุณนาย
สงสัยถ้าจะได้พ่อมาเยอะนะหล่อดี
จ้ามันก็หล่อเหมือนสวยเหมือนแม่มันด้วย
เอางี้ละกันฉันมีทางเลือกให้แกนางส้มแป้น
ยังไงจ๊ะมีทางเลือกให้ฉันเหรอทางเลือกอะไรอะคุณนาย
ไม่ใช่ของแกของลูกแก
ฮะ
เย็นนี้เนี่ยนะแกต้องส่งลูกแกไปที่บ้านฉันฉันจะให้ลูกแกเนี่ยนวดฉัน แล้วไอ้นี่ที่เราเป็นซิดกันอยู่ก็หักลบกับนี่ฉันยกให้เลย
ยังไงแม่ผมก็ไม่ยอมหรอก
ยอม
แม่
เอานะลูกไปเสียสละเพื่อชาติก่อนนะลูกนะแม่ไม่มีตังค์จ่ายค่าเช่าอะ
เดี๋ยวคุณนายครับให้มันไปนวดคุณนายตอนเย็นนี้เหรอผมสองคนที่อยู่กับคุณนายมาเป็นสิบสิบปีนวดก็เป็นทำอย่างอื่นก็ได้ไม่เห็นเรียกใช้ผมบ้างเลยอ่ะ
ใช่ครับไม่เคยเรียกใช้จนพวกผมเนี่ยแกลนหมดแล้วครับ
นี่ ต้องเข้าใจนะว่าตอนนี้เทรนกินเด็กเนี่ยมันกำลังมาเอาไว้สิเอาไว้เขาฮิตเทรนเห็บหมาเมื่อไหร่ฉันจะเรียกแก โอ้ยไว้นี่กำลังเลยมึงเอ้ย
กำลังอะไร
กำลังอร่อยเลย นี่ก่อนกลับบ้านนะเดี๋ยวแวะซื้อของหน่อย
ซื้ออะไรคุณนาย
กระดาษทราย
ซื้อ
ฉันจะลงนิดนึงต้องขัดให้เอี่ยมสนิมมันเกาะนานมากแล้วเกินนานมากแล้วอ่ะ อย่าลืมนะน้ำซุปแป้น
จ้าคุณนาย
ไปพวกเรากลับ music
เละหมดเลยอะ
แม่
อะไรลูก
แม่ไปยอมเขาทำไมแม่ไม่รู้เหรอไปกับมันนะเสร็จทุกรายเลยนะ
รู้นะลูกแต่แม่ทำยังไงแล้วแม่ไม่มีตังค์จ่ายค่าเช่าคุณนายเขาอะเอาเป็นว่ายอมไปก่อนนะลูกนะเอาอย่างนี้ถ้าทำไม่เป็นฝึกไม่เป็นฝึกนวดแม่ก่อนก็ได้ลูกไหม ล้อเล่นนะเอางี้ถ้างั้นเดี๋ยวแม่จะ ลองเอาผักที่เหลือเนี่ยไปขายดูถ้าเกิดว่าได้เงินมาพอแล้วไปขัดดอกได้ก่อนเนี่ยคงจะช่วยลูกได้ก่อนเย็นนะ
แล้วทำไมทำมันไม่ทันน่ะแม่
ถ้ามันไม่ทันลูกกับคุณนายก็คง เดี๋ยวแม่จะทำเต็มที่นะลูกจะพยายามหาไปขาย ไม่ต้องร้องไห้ลูกช่วยแม่ก่อน สนับสนุนโดยสบู่เบนเน็ตซีแอน
โอ้ อาโนอาโนเข้ามานี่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  นี่คือตลาดสดอันนี้ก็ปลาโลเมเอ๊ะปลาโลเมนี่อันนี้ อันนี้อิง บอกคนนะ อันนี้ อันนี้ ตลาดสดมันจะมีพอกมีพอกมีพลบอยมีปลา
พูดธรรมดาก็ได้ผมฟังไทยรู้เรื่องครับ
อ้าว นี่คุณพูดไทยได้เหรอครับ
ก็พูดไทยได้
โอ้พูดได้แล้วก็ไม่บอกปล่อยให้พูดญี่ปุ่นซะตั้งนาน
นี่ภาษาญี่ปุ่นอะไรคุณมาโตตลาดโตตลาดโตอะไรของคุณเนี่ย
เรียนมาน้อย
ผมพูดไทยกันได้แล้วตกลงตรงตลาดนี้ใช่ไหมครับที่ผมให้คุณปามา
ใช่ครับที่นี่แน่นอนไม่ผิดอย่างแน่นอนเลยครับ
ไกด์ก็บอกว่าตลาดนี้แหละลูกถูกต้องเลย
เดี๋ยวมามิจะลองถามคุณปู่ดูนะคะ
ดีลูกดี
เดี๋ยวก่อนครับนี่ผมสงสัยพวกคุณจริงๆเลยนะครับ
ทำไมครับ
เมืองไทยเนี่ยเขามีที่สวยๆงามๆตั้งเยอะตั้งแยะคุณก็ไม่ไปเที่ยวกัน แล้วมาเที่ยวอะไรตลาดสดสกปรกสกปรกนี้ทำไมดูไม่เห็นมีอะไรน่าสนใจสักอย่างเลย
ก็คือว่าไอ้ที่สวยๆนะมันไปแล้วมันไม่ได้เข้าถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านแบบนี้แหละครับที่พวกผมชอบ
นี่ถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวเชิญพวกคุณเนี่ยเดินกันตามสบายก่อนแล้วกันนะ
ครับผม
เดี๋ยวผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะฮะ นี่และที่สำคัญนะครับ สังเกตไอ้เจ้าตุ๊กตากันฝนจากอิคิวซังให้ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่เห็นมันเนี่ยแสดงว่าคุณหลงแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
ครับ
ครับผม
เดี๋ยว
ครับ
ถ้าเห็นมันแล้วพวกเราจะไม่หลง
ครับผม
งั้นเอามาให้พวกผมดิครับ
เอาไปทำไมอะครับ
ก็มันอยู่กับผมผมเห็นผมจะได้ไม่หลงไงครับ
แต่ถ้าผมไปผมไม่เห็นมันผมหลง ให้ผมถือไว้ก็ดีกว่าครับ
ก็ได้ก่อนนะ
ครับผมแล้วคุณก็อยู่กันแถวๆนี้นะครับ
ผมไม่ไปไหนอยู่ตรงนี้จะไม่หลง
เดี๋ยวมาครับ
มามิลองไปถามคุณพ่อดูสิว่าได้ไหม
มามีว่านะคะบริเวณนี้ จะต้องเมื่อเทียบแล้วนะคะคุณพ่อต้องเป็นค่ายทหารญี่ปุ่นที่คุณปู่เคยอยู่แน่นอนค่ะ เอาอย่างนี้นะคะเดี๋ยวมามิจะไปถามคุณปู่นะคะ
ดีเลยลูก
คุณปู่คะ
คุณพ่อหายไปไหนเนี่ย ขอโทษเห็นคุณพ่อผมไหมครับ
ไม่เห็น
ก็อยู่เมื่อกี้แบบหายไปไหนไม่เห็นจริงๆเหรอครับ
ไม่เห็น
สาบานให้ตาย คุณพ่อมาทำอะไรตรงนี้ครับ
อ๋อ
ความจำไม่ดีนะ
พ่อยังไม่ได้ทำลูก
ยังไม่ได้ทำนะ
ยังไม่ได้ทำอะไรตรงนี้เลยลูก
จำได้นะ
แต่กำลังจะทำ
จะทำอะไรครับคุณพ่อ
จะทำอะไรนะ
พ่อมันนี่เดี๋ยวก็หลงหรอกครับความจำยิ่งไม่ดีอยู่
คุณปู่คะคุณปู่ลองดูสิคะว่าตรงเนี้ย คุณปู่พอนึกอะไรได้บ้างไหมคะ
พอจำได้ไหมครับ
ขอดูหน่อย ตรงนี้ ตรงนั้น ลักษณะแบบนี้ ฮะ พอจำได้แล้ว
พ่อจำได้แล้วใช่ไหมครับ
พอจำได้แล้วว่า เมื่อเช้าเนี่ยพ่อกินข้าวแล้วลูก ใช่
คุณปู่เป็น
ความจำมาแล้วความจำมาแล้ว
คือก็จำได้ไหมว่าที่ตรงนี้มันเคยเป็นอะไรมาก่อนครับ
เฮ้ย นี่ไง นี่ไงลูกมาดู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 
นี่
นี่
ตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้
เป็นค่ายทหารไทยทหารญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่แล้วตรงนี้แหละ
เป็น
ที่พ่อยืนอยู่ก่อนที่จะเดินไปตรงโน้นไงลูก
มันจะให้เรื่องใหม่เนี่ยฮะลูก พ่อลองทบทวนดีๆครับนี่บอกตรงๆครับผมเดินตามพ่อเนี่ยเหมือนผมเอาวิญญาณลุงโก่งมาส่งยังไงไม่รู้อ่ะ
อย่าพูดอย่างนั้นสิลูก
ลองจำดิลองอย่าลืมอะไรสิครับคุณพ่อลองจำดิไอ้ที่มันลืมไปลองนึกสิครับ
ทำ ไมความจำพ่อมันเป็นอย่างนี้ความจำเสื่อม จำอะไรไม่ค่อยได้ โอ้อับอายเขา วันนั้นก็ทีแล้ว
มีอะไรครับ
เข้าห้องน้ำแวะไปฉี่ตอนออกมาเนี่ยมีแต่คนมองแล้วก็วุ่นวายวุ่นวาย
โอ้เขาร้องทำไมครับคุณพ่อ
พ่อฉี่แล้วลืมเก็บลูก
โอ้โห ฉี่แล้วลืมเก็บ โอ้ทำไมแหมทำไมลืมขนาดนั้นเก็บอะไรเนี่ย
ลืมเก็บซิปขึ้นมาไว้ข้างบนเหมือนเดิมลูก
ไอ้นั่นเขาไม่ได้เรียกว่าลืมเก็บซิปเขาเรียกว่าลืมรูดซิปโอ้โห
ไอ้แค่คำว่ารูดยังนึกไม่ออก
นี่ใจหายแวบเลยนึกว่า แล้วลืมเก็บครับ
นี่คุณปู่เป็นอัลไซเมอร์ขี้หลงขี้ลืมขนาดนี้เราจะทำสำเร็จหรอคะคุณพ่อ
โอ้ยต้องสำเร็จสิลูก
มีทางเดียว
ยังไงครับ
ก็ไม่ต้องขี้จะได้ไม่ต้องลืมลูก
โอ้ยไม่จริงหรอกครับก็ขนาดพ่อไปฉี่พ่อยังลืมเลยอะครับ เอาอย่างนี้ไม่ต้องกลัวลูกความจำของคุณปู่จะกลับมาได้เราก็ต้องใช้เวลาอยู่ที่นี่ให้นานหน่อยเพื่อรื้อฟื้นความจำของคุณปู่แล้ว
นี่ไง
พ่อหล่อได้สิครับ
ตรงไหน ตรงนั้น
ตรงนี้ตรงนี้
นี่ลืมอีกแล้ว
โอ้ นี่มามีมั่นใจนะครับว่ามันแถวนี้อะลูก
แน่นอนค่ะ ใช่แน่นอนแถวนี้แหละค่ะ
มันอยู่แถวนี้ ต้องใจแน่นะ
ใจแน่แน่ค่ะมามิมั่นใจ
ถ้าใช่ก็ดีแล้วเดี๋ยวเรารอ ไม่ได้นะเราไปไกลกว่านี้ไม่ได้นะเดี๋ยวเราจะหลงนะครับคุณพ่อ เพราะว่าเราไม่เห็นไอ้ตุ๊กตาของไกด์มันแล้วนะ
ตรงนี้ตรงนี้
อ้าว ผมว่าพวกคุณเนี่ยนะคงจะเดินชมตลาดกันพอใจแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไปโรงแรมกันเถอะครับไป
มาไอ้ไก่บ้ากาม อันนี้เป็นลูกของผมนะครับ
เข้าใจครับแต่ผมหมายความว่าให้พวกคุณเนี่ยไปพักที่โรงแรมมันก่อน
ไม่ผมไม่ไปพักโรงแรมผมจะพักที่นี่
คุณจะพักที่นี่นี่คุณจะบ้าไงครับนี่ตลาดสดนะครับมันจะมีที่พักได้ยังไง
ยังไงผมก็พักที่นี่ยังไงก็จะพักอยู่ที่นี่ให้ได้ผมชอบที่นี่
ที่นี้สกปรกโสโครกคุณจะไปอยู่ยังไงล่ะครับ
อ๋อไม่ไปแล้วผมจะพักที่นี่
โอ้ย ไปคุยที่อื่นได้ไหมครับนี่มันหน้าร้านผมผมจะขายของครับ เดี๋ยวจะมีเรื่องครับ
อุ้ยหน้าร้านผมก็ดีแล้วจะได้ตัดผมซะเลยลูก
ไป
สวัสดีวันปีใหม่มา ให้บรรดาเราท่านรื่นเริง เราจะมีเพลงปรีชื่นชม ข้าสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาพวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้เจ้าไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาพวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนเราไม่ต้องไทย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ขอไทยจงสามัคคี สวัสดีโชคดีสุขใจ ขอไทยนับแต่บัดนี้ สุขเกษมเสรี สวัสดีวันปีใหม่